แม่สิไปไสคือแต่งตัวงามแท้
แม่สิไปเคียนงัว เอากระเป๋ากุชชี่แม่มา ไปเที่ยวบ่ได้ค่าโควิด โอ้ กระเป๋ากุชชี่ กระเป๋ากุชชี่สำหรับเคียนงัวค่าโควิด มีหยังแน่อะไรอยู่ในนี่โอ้ย กระเป๋ากุชชี่ รักงัวพร้อม พร้อมคอนตอก ไปกันเลย มาเลย เดี๋ยวจะไปเคียนงัวแล้ว ไปกันเลย ไปกันเลย บุกป่าฟ้าดงมาเคียนงัว บุกป่าฟ้าดงมาเคียนงัว มาเที่ยวกับงัวดีกว่าเพราะติดโควิด เปิ๊บ โอ้ยหอดมองเคียนงัวแล้วพี่น้อง ลูกเอาให้กระเป๋ากุชจี้ให้ นี่ ไปเลยค่ะ ไปเมืองงัวกัน พี่น้อง งัวอยู่ในโฮมพูน เป็นยังไงล่ะพี่น้องมื้อนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไส เดี๋ยวกระเป๋ากุชจี้มาเคียนงัว ฮัลโหลงัว นี่ เห็นงัวบ่คะพี่น้อง ขออนุญาตไปตอกลักงัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย พอกันคลิปหน้าไปเคียนงัวก่อน